จะพัก
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอกันพี่กับพี่น้องสองสาวอะไรพอๆกันยาม
สบายดีปะลุง
เที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เฮา
น้ำกินตั้ม
เปิดออกมาก็เห็นตำข้าวปุ้น
อะไรกิน
น้ำกินครับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มตำบุญ
อัน สามสี่พอลูกมีลูกพี่น้องเอ้ย พากันกิน ตำ ข้าวปุ้น บริเพชรดอกพี่น้องเฮาเห็ดบ่เพชรอันคิดอยาก เอากินได้ไหม กำลังลงมือสองคนพอลูก
ไปพี่น้อง ไปไป
พอกิดได้ยังบ่ทันได้มาไป ซื้อเฮ็ดให้เขา ยังบ่ทันได้มา คนกระตกตลอดพี่น้องเลย ตกบ่อยู่เช้า พอกิดเพิ่นหมักจะได้ตำขุนตำข้าวปุ้น มาเด้อพี่น้อง
อืม
อากาศจะพอดีเย็นเย็น พี่น้องเอ้ยฝนตก สบายดีพี่น้อง กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้กิน เด้อ
เอามาปรุง
ผักกับผักกระทอง กับผักบกพี่น้องเอ้ย พอกิดจักสิมาถามมอย เพิ่นไปซื้ออันเฮ็ดน้ำแม่เพิ่น คนใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
ปลาตัวนี้ มันปลาตัวนี้ผมเงินมาก ว้าว มันก็เป็นคือ
เข้าไปแล้ว เอาเรื่องพี่น้อง ไม่ได้กินแต่หึงเนี่ย ไม่กิน นี่เขาเป็นไง จะเสียบแบตไว้แล้วบ่ จากแบตไหน
แบบนะ
มาตัดผม แนมหาเถาคิดยังบ่มาจักเสียพี่น้องเอ้ย คนผู้มัก หักมาต้องใจสิได้ตั้งใหม่ เพราะยังมีอยู่พอเจอเพิ่นไป ไปนะ
นะ
ไปในเมืองเพิ่นก็เลยซื้อมา
นานๆจั่งสิได้กิน มันก็สิได้
ถ้ายามหน้าน่ะอย่าหวังว่าสิได้กิน
มันสิได้กินง่ายๆเด้อแต่ว่าตลาดน้อยบ่มา
ตลาดน้อยบ่บ่มา อยากกินก็อดเอาแล้วเนาะ <coughs> น้องพายุนอนพี่น้องเอ้ย พ่อมีน่ะเพิ่น เพิ่นไปเห็นดี หากนมา เพื่อนเนี่ยคนใต้น่ะพี่น้องเอ้ย มือบ้านเขาเจ้าโซ่ คล้ายๆกับแบบน้ำใส เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแก้วเกี่ยวกับมันเกี่ยวนะ กับลำไส้อะไรพี่น้อง น้ำใสเพิ่นบ่ดีเพิ่นโซ่แต่เฮิงแหละ พ่อกับแม่เพิ่นไปโคกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อก็ทำแม่
เอาเขาใหญ่ไปโกง
อืมไปทำยาย เราอยากไปหาเฮ็ดบ่จักแหละ
ก็เห็นคนอื่นได้เห็ดปวกแล้วก็อยากไปหา
เอาก็บ่ได้บ่
แม่นว่าพี่น้อง
คนบ่มานอะไร
ไปหาเฮ็ดปวกน่ะบ่ได้จักดอก มื้อมื้อนั้นน่ะไปทั้งเช้าทั้งแลงบ่ได้เขาผู้เขาได้นะเป็นกระตากอะบุง
คนมันบ่มานอะไร คนที่ร้ายปานนั้นบ่ เฮ็ดก็จนว่าอยากโผล่มาหาให้เห็น
อัน แม่มีไปมื้อเช้านี่ก็จนเครื่องกระตา เฮ็ดอันเนาะ
มาแล้วก็บอก มาแล้ว แม่นบ่ หรือยัง
บ่แม่นเห็นบ่ เฮ็ดปวกนะเฮ็ดจ้องเครื่องตาไม่อ้อนไปเอาอีก ทุกคนไปน่ะบ่ทันก็ดอก
มันบ่ทันบ่ฮู้
อีหยัง
บ่ฮู้หม้องนะ
เฮ็ดบ่กล้าโผล่ขึ้นมา อืม
เฮ็ดบ่จัก
จักเก เรา คือว่าเฮ็ด ไผเป็นผู้สอน
ผู้สาวอันนั้นนะ
ไปบ่เลย
นั่นอันอันบอกว่า
คือว่าเฮียนตำรวจ
คือว่าอันนั้นบ่ เนี่ยตอน อืม ผ้าห้องหึมๆเลยพี่น้องเอ้ย พออ้อมจังแหงบ่แหง เอามาตากของคนไหล กูเข้าไป
กูออกไปฝนอย่าตก
ก็ว่าบ่ได้เผ็ด นี่แม่น อืมเสียงลม ฝนตกผัดเหนียวเหนียวกระตงกระโต ห่อนเหาะได้แล้วบอกเขาสิ
คือว่าเห็นเขามุงนะเขาบ่มาซัก
ใช่
มุง
เอาเจ้าซักแล้ว
จักแล้ว
ยังบ่ซักเจ้าจักเลยนี่นะ
อ่ะของเขามากเลย
ไผซื้อมา เดี๋ยวนะ
ไปลง
เออเนี่ย เอา
งั้นมาเลยกินข้าวปุ้น
จะสิเอิ้นได้ได
เออ หมักรสแท้
บ้าน ผ้าห้อง ผ้าห้องเลยพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้อง เราพอลูกงัด ที่ไปเต้น ต้องอ่านที่ไปเตะ
บ้าน
บ้าน
มืออื่น
อ๋อ
บุญน้องเขียน น้องไผ่
เขาไปเหยียบ เขาไป
อ๋อ
เคยเบิ่งบ่
เหยียบขีแตกอ๋อเขาไปเหยียบขีแตกบ่
ไม่เบิ่ง
กินจะก่อนจังว่ากินจะก่อนจังว่า พี่น้องผมออกมา
บางทีก็ย่อย เออมันหน่อยกว่าหมู่
ควายเข้าไปใส่ อันนี้นะนอนเบิดมือพี่น้อง มากลางคืนผัด
โอ้
ตื่น
บ่เบิด
เนี่ยครับมาเลยเสียงหมด แม่นนั่นแหละ
แม่ ยังแบบนี้
อืมแม่น
แม่นแล้ว
แม่กับลูกพี่น้องไปซื้อเฮ็ด เสี่ยว เสี่ยวบอกว่า ให้ซื้อเฮ็ดให้เด้อว่าซั่น เขาก็มาแต่ซื้อเฮ็ดสองแม่ลูก ผลเสื้อมาแล้วพี่น้อง
บ่ ถ้าซื้อเขาใครชุบ
โอ้ย
อืม ว่านี้แล้ว
มื้อนี้เขาก็ไปขาย
สวัสดีปาลุง
หิวแฮง
เขาไปขายอยู่ในหม่วงโลสามสิบพัน เขาไปบ่ทันเขาขึ้นไปบ่ทัน
พากันไปซื้อเฮ็ดปวกนะพี่น้องนั่นนะ ซื้อเฮ็ดปวกโลกว่า
แม่นพี่น้อง
ได้
สวัสดีพี่น้อง
ห้าสิบบ่หอห้าสิบบ่
ห้าสิบ
ห้าสิบพัน
โลปลายเลยห้าสิบพัน
จ่ายเงินเรื่องพิษ
ใจ
ไปซื้อ
เลาะจนเหนื่อย
ไปซื้อเฮ็ดของสาวอินใจเงินพิษให้นาง
แต่นั่งนั่งกับผู้ยังหลอกนั่งกับไปซื้อเฉย
นางบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวซื้อเสย
ก็แม่นผู้ผู้ขี้โกงเหรอโกงแหละเด้
มายังก่อนนี่นะ
กลับมาซื้อกลับมาเอาเงินให้ใหม่ กลับเอา ทำทำเพื่อเอาเงินให้ให้เขาเราคนนี้ เจ้าคือให้หาให้สามสิบพันเอ้า
ไปเบิ่งดูเฮ็ดนะ
กลับ
คือเป็นแต่แต่
อะไรมันเอาเอาผู้ยัง
กูหนังกู
ลำก็เรือบนคดคดเนี่ยนะมันบนเอาผู้ได้เก็บนะฮัน
ข้าวไปหาไปนี่
เขาอุ้มมันเคาะมาจบ
อืมไปนี่ อยากไปหาเฮ็ดไปซะ ลาแหละพี่น้องอยู่ดีแม่มันตุกทุนฝนก็หึบหึบมากเลย
เอ้า
คลิปหน้าพอกันใหม่ได้อพี่น้องสบายดี
ไปน้ำเลยเด้อ
สวัสดี
ไปนำเด้อพอเจอไปนำเด้อว่าสู
ตักตัว